ณ ป่าร่มรื่นแห่งหนึ่ง มีเจ้าหอยทากตัวน้อยชื่อ สเนลลี่ ที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เขาไม่เร็ว ไม่เก่งเหมือนสัตว์อื่น แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขามีเหนือใคร คือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ วันหนึ่ง สเนลลี่ มองเห็นยอดเขาสูงไกล และฝันอยากขึ้นไปให้ถึงยอดนั้น แม้จะรู้ว่าหอยทากอย่างเขา อาจใช้เวลาหลายวัน แต่หัวใจเขาไม่ลังเลแม้แต่น้อย เจ้าหอยทากเริ่มออกเดินช้าๆ อย่างมั่นใจ ใบไม้ไหวตามลม และนกในป่าร้องเป็นเสียงเพลงให้กำลังใจ ฝนเทลงมาอย่างไม่ปราณี สเนลลี่ถูกซัดจนเกือบปลิว แต่เขาก็เกาะพื้นแน่นและไม่ถอย แมงมุมตัวใหญ่ขวางทาง บอกให้สเนลลี่ล้มเลิก ความกลัวในใจแวบเข้ามา แต่เขาก็เอ่ยอย่างหนักแน่นว่า ขอบคุณ แต่ข้าจะไปต่อ ทันใดนั้น ผีเสื้อน้อยบินมาให้กำลังใจ เจ้าหอยทาก ถึงเจ้าช้า แต่เจ้าก็ไปถึงได้เช่นกัน ทางลาดชันทำให้สเนลลี่ลื่นตกลงในบ่อโคลน เขาตัวเปื้อนเลอะเทอะ แต่ยังไม่ยอมแพ้ ลุกขึ้นช้าๆ แล้วไปต่อ กลางคืนมาเยือน สเนลลี่พักใต้ต้นไม้ใหญ่ มองดูดาวด้วยหัวใจที่ยังฝันต่อ บางครั้งเขาก็คิดถึงบ้าน แต่เขาก็รู้ว่าเส้นทางที่เริ่มแล้ว ต้องไปให้ถึง หน้าผาหินขวางอยู่เบื้องหน้า สเนลลี่ใช้ทั้งตัวดัน ปีนช้าๆ แต่แน่วแน่ ลมแรงพัดเขากลับมาหลายก้าว แต่นั่นยิ่งทำให้เขาดันตัวแรงขึ้นอีก ดอกไม้ในเส้นทาง ค่อยๆเบ่งบาน ราวกับรับรู้หัวใจของสเนลลี่ พวกมันเอนให้ทางเขาผ่าน เบื้องหน้าเป็นเหวลึก กับไม้กระดานเดียว แต่สเนลลี่ก็คลานไปอย่างไม่ลังเล เมื่อคลานถึงสุดปลายทาง แสงทองจากยอดเขา ก็ทอประกายต้อนรับเขา เสียงจากสัตว์ป่า พัดใบไม้ร้องเป็นเพลงแห่งชัยชนะ ทุกชีวิตชื่นชมในความพยายามของเขา ข้อคิดของเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้ตัวเล็ก แม้เดินช้า แต่หัวใจของเจ้าหอยทาก ยิ่งใหญ่เกินใคร เพราะเขาไม่เคยยอมแพ้